เงาอาถรรพ์
กลางดึกคืนเดือนมืด หมู่บ้านเล็กๆ เมื่อประมาณ 60 ปีผ่านมาแล้ว บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องระงม ชาวบ้านล้อมวงรอบกองไฟ ฟังตายายเล่าถึง เงาต้องห้าม วิญญาณ เงาที่ไม่ควรเหยียบย่ำ หรือมองข้าม หรือสบตากับมัน ต้นเหตุของคำสาปที่เคยพรากเอาชีวิตคนในหมู่บ้าน ทุกคนหวาดกลัว ไม่กล้าออกจากบ้านยามค่ำคืน เงาในลำธารกลางป่ายังมีเด็กหนุ่มชื่อ ไอ้เคน กลางคืนเดือนหงาย เขาแอบหนีออกไปเล่นน้ำที่ลำธาร แม้ผู้เฒ่าจะเตือนเรื่องเงาต้องห้าม แต่เขากลับไม่สนใจขณะตักน้ำขึ้นล้างหน้า เขาเห็นเงาของตัวเองผิดเพี้ยน หัวกลับด้าน ร่างกายบิดเบี้ยว เคนเบิกตากว้าง ก่อนเงานั้นจะหันมายิ้มให้เขาอย่างเยือกเย็น เคนกลับมาถึงบ้านด้วยความหวาดกลัว แต่ทุกอย่างดูเหมือนปกติ จนกระทั่งพ่อแม่ของเขาสังเกตว่าเงาของเขาไม่เหมือนเดิม มันเคลื่อนไหวช้าๆ กว่าตัวจริง และบางครั้งมันแสยะยิ้มเอง แม้ตัวเขาจะไม่ได้ยิ้ม เคนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากเงาของตัวเอง เสียงที่บอกว่า
คืนนี้เจ้าจะเป็นของข้า ฮ่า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 
คืนถัดมา หมอผีประจำหมู่บ้านถูกเรียกมาดูอาการของเคน ตะเกียงไขลานน้ำมนต์ส่องดูเงาของเขา เงานั้นไม่ใช่ของเคนอีกต่อไป แต่เป็นเงาของชายแปลกหน้าที่มีรอยแผล หมอผีขว้างผงศักดิ์สิทธิ์ใส่เงา เสียงกรีดร้องดังก้อง เงาของเคนดิ้นทุรนทุราย พยายามจะกระชากตัวเขาลงไปในพื้นดิน ชาวบ้านรวมตัวกันทำพิธีเผาหุ่นฟางแทนร่างไอ้เคน เพื่อให้เงาต้องห้ามเข้าสิงแทน ขณะที่หมอผีร่ายมนต์เงาของเคนดิ้นรนสุดแรง ก่อนพุ่งเข้าสู่หุ่นฟาง เปลวไฟลุกท่วม กรีดร้องอย่างโหยหวน ก่อนทุกอย่างเงียบสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น เงาของเคนกลับมาเป็นปกติ แต่ที่กลางหมู่บ้านมีรอยเท้าดำไหม้เป็นทาง มุ่งไปสู่ป่าลึกที่ที่ตำนานนี้เริ่มต้นขึ้น